สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้ผมนะครับจักรินรถมือสองวันนี้ขออนุญาต Accord นะครับ ตอนนี้ไม่รู้รุ่นนะฮะเขาเรียกรุ่นกันรุ่นอะไรนะครับแต่ผมก็ขายตามสภาพก็แล้วกันนะครับ ผมขายสองหมื่นสองนะครับผมงดต่อรองนะครับ อ่ารับได้ค่อยมานะครับมารับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม นะฮะ ขายตามสภาพนะครับคันนี้ เป็นรถปีสี่เจ็ดนะครับใช้น้ำมัน และ แอล พี จี ส่วน แอล พี จี เขาถอดแล้วนะครับผม วันนี้ผมมีธุระนะครับ จะไปฉายหนังก็เลยสปอยเลอร์อยู่ในตัวถังก็มีนะครับผม นี่สปอยเลอร์นะครับผมนี่ให้มา ก็พอได้อยู่นะครับสำหรับคนที่ อ่ามีงบน้อยนะครับผม <coughs> ตัวนี้ก็ต้องได้ซื้อใส่ด้วยมันแตกนะครับผม โดยรวมนะครับ โดยรวม ขายตามสภาพนะครับผมนะฮะพอรถไปขับมาประมาณสิบกว่ากิโล นะครับ นี่นะครับผม ไม่รู้เขาเป็นรุ่นอะไรก็ดูเอานะครับผม ผมขายสองหมื่นสองเท่านั้นนะครับไม่มีส่งมารับเอง นะครับ ขายตามสภาพ ไม่มีรับประกันเครื่องดีแอร์เย็นฉ่ำ ภาษีขาดหกนะครับผม ผมไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ Honda นะฮะบอกไว้ก่อนนะครับ ประตูด้านนี้ก็จะมี option นิดหนึ่งเปิดด้านในนะครับผม option พิเศษนะครับต้องเปิดด้านในเท่านั้น เป็นรุ่นที่ผลิตมา ประมาณนี้นะครับผม เบาะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็แผงประตูก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่กระจกหน้าร้าว พวกนี้ก็จะมีเจ้าของยากันซึมแต่ไม่ผุนะครับไม่ผุ นะครับ ประมาณนี้ นะครับผมพี่น้องดูเอา นะครับ ชอบค่อยมาซื้อเบาะก็มีขาดอยู่ตรงนี้นะครับผม ยางก็โอเคพอได้อยู่ยางรู้สึกจะเปลี่ยนมาใหม่ๆมั้งนี่หน้ายางยังเยอะอยู่ ยางสองพันเท่าไหร่เนาะ ยาง หนึ่งเก้าห้าทับสิบห้ายางขอบสิบห้า เป็นยางปี โอ้ดูไม่รู้อยู่ตรงไหนหาไม่เจอ ยางก็ดูอยู่ใหม่อยู่ ยี่สิบสองพศยี่สิบสองนะครับสองพันยี่สิบสอง ฝั่งนี้ ยางก็ยังใหม่อยู่นะหน้ายางยังเต็มเลย ยางใหม่ๆแต่รถเขาไม่ค่อยได้ใช้เจ้าของอยู่ที่ชลบุรี บัตรประชาชนหมดอายุ เขาบอกว่าเขาจะตามให้นะครับ อันเนี้ยเทส นะครับผม แอร์เย็นนะครับ อันนี้แกทำมาใหม่ท่อแกทำมาเก้าพันกว่าบาทเฉพาะท่อนะครับผม นี่นะครับอ่ะดูเอา ชอบก็ค่อยมาเบิ้งนะครับผมเมื่อนี้ชีวิตสายหนังก่อนนี่ผมทำหนังด้วยนะครับ มีตัวตนนะครับไม่ใช่มิจฉาชีพ นะครับ นี่ฝั่งนี้เบ้าตรงนี้ไม่มี นะครับแล้วมียุบตรงนี้นิดนึง นะครับตรงนี้รายละเอียดจะถ่ายให้อาจจะครบยางยังเยอะเลยหน้ายางนี่ ยางใหม่แต่เขาเขาเปลี่ยนตั้งแต่ปีสองยี่สิบสองแต่เขาไม่ได้ขี่ รถจอดไว้บ้านอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ได้ก็จะเป็นรุ่นพิเศษเหมือนเดิมเปิดด้านในนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แผงประตูก็ตามอายุการใช้งานมีผุมีพัง นี่ประมาณนี้ นะครับ สี่คนก็แกก็ยาของแกตามภาษาแกเนาะนี่เจ้าของรถ สี่สิบกว่าห้าสิบแล้วเจ้าของแก นี่ ยาตามแนวนี้ นะครับภาษีองหกเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังก่อนก่อนที่ไปฉายหนัง ต้องทำเวลาเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เฮ็ดบ่ถือใจบ่ได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเพราะที่ผมบ่มีเวลาอีหลีนะครับย่างไม่ซีเซนนะครับผมแต่ว่าเป็นสองพันยี่สิบสอง อ่ะผมขออนุญาต สตาร์ทเครื่องแป๊บนึงนะครับผมให้พี่น้องฟังเครื่อง ว่ามันสตาร์ทติดบ่เป็นน้ำมันเด้อพี่น้อง นะครับผม อ่าติดแล้ว อันนี้เครื่องติดแล้วนะครับผม เครื่องติดแล้ว เดี๋ยวเปิดพัดลมก่อนแอร์เย็น เครื่อง ประมาณนี้นะครับผมผมมีไม่มีเวลาจริงๆเด้อผมผมประทานโทษพี่น้องทุกท่านเลย โอ้แอร์นี่ผมบอกว่าหนาวเลยเลยแอร์นี่ พัดลมทำงานทั้งสองตัวเลยนะครับผม โอเค นี่ครับผม ของแท้ครับของแท้โอเคครับ